สวัสดีค่ะ ขอต้อนรับเข้าสู่ช่องโหราศาสตร์นานาชาติ โครงการป้อมปราบศัตรูพ่ายกับรายการคุยเฟื่องเรื่องโหรา ดิฉันอาจารย์ธัญมนท์สุริยาศักดิ์ผู้ดำเนินรายการ วันนี้จะมาทำนายทายทักให้กับทุกราศีนะคะ ตั้งแต่ราศีเมษจนถึงราศีมีนเลยนะคะ ก่อนจะไปฟังการทำนายนะคะ มาดูกิจกรรมของสมาคมโหราศาสตร์นะคะ วันที่ ยี่สิบแปด นะคะ มกราคม พศสองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด นะคะ ทางสมาคมจะมีการจัด รับวุฒิบัตรนะคะ ให้กับนักศึกษาที่จบการเรียนการสอนนะคะ ทุกสาขาที่ กรมการรักษาดินแดนนะคะ ที่สวนเจ้าเชษฐ์นั่นเองนะ ใกล้ๆวัด พระเชตุพนนะคะ เวลาก็เริ่มตั้งแต่ เก้านาฬิกาเป็นต้นไปนะคะ แล้วก็รับวุฒิบัตรเสร็จแล้วก็จะมีการครอบครูนะคะ ให้กับนักศึกษาทุกท่านแล้วหลังจากครอบครูแล้วก็จะมีการประชุมใหญ่ของ คณาจารย์นะคะ ก็ขอเรียนเชิญคณาจารย์แล้วก็สมาชิกโหราศาสตร์นานาชาติทุกท่านนะคะ เข้าประชุมได้ แล้วหลังจากนั้นนะคะ ตอนเย็นค่ะ ก็จะมีการเฉลิมฉลองให้กับนักศึกษานะคะ ที่สำเร็จการศึกษานะคะ มีการเลี้ยงโต๊ะจีนนะคะ อันนี้สามารถติดต่อซื้อบัตรได้ทางสมาคมนะคะ กับเจ้าหน้าที่สมาคมโหราศาสตร์ได้นะคะที่เบอร์ ศูนย์ สอง หก สอง เก้า แปด หนึ่ง แปด หนึ่ง ถึง สอง นะคะ ค่ะ ทีนี้ก็จะมาเริ่มทำนายให้กับท่านผู้ชมที่อยู่ทางบ้านนะคะ ที่คอยฟังอยู่ ก่อนอื่นก็ต้องขอขอบคุณนะคะ ที่คอยติดตามสมาคมโหราศาสตร์นานาชาติ โครงการป้อมปราบศัตรูพ่ายกับรายการคุยเฟื่องเรื่องโหรานะคะ เรามาเริ่มกันที่ราศีเมษเลยนะคะ ว่าหลังปีใหม่นี้จะมีเหตุการณ์เกิดขึ้นอะไรกับท่านบ้างนะคะก็อาจารย์ก็จะขอเริ่มสักประมาณกลางเดือนนะคะ กลางเดือนมกราคมไปแล้วว่าคนลัคนาราศีเมษดาวประจำตัวของท่านเนี่ยไปลอยอยู่ในภพสุภะนะคะ เข้าไปตั้งแต่วันที่ ยี่สิบเจ็ด ธันวาคมแล้วนะคะ ก่อนปีใหม่ก็อาจจะกระอักกระอ่วนหน่อยนะคะ พอหลังปีใหม่ไปแล้วถือว่าท่านโชคดีมากนะคะ ดาวประจำตัวเข้าภพสุภะ สุภะก็แปลว่าเป็นภพที่ดีนะคะ แล้วก็ยังมีดาวพระพุธเนี่ยโคจรเข้าไปด้วยก็แปลว่าคิดหวังสิ่งใดก็จะสมปรารถนานั่นเองนะคะ แล้วก็ต้องขอยินดีเป็นอย่างยิ่งนะคะ ที่ดาวราหูเนี่ยออกจากลัคนาของท่านไปแล้วนะคะ ถือว่าตอนนี้หายใจหายคอได้สะดวกสบายแล้วนะคะ แล้วก็มีดาวพฤหัสบดีค่ะ ซึ่งเป็นดาวใหญ่มากเลย ที่ทับลัคนาของท่านอยู่นะคะ ทีนี้ที่ผ่านมาค่ะ ก่อน ก่อนปีใหม่นะคะก่อนปีใหม่ก็คือประมาณตั้งแต่เดือนสิงหานะคะ จนถึงวันที่ เก้า มกราคมเลยนะคะ ดาวพฤหัสบดีที่รับทับลัคนาอยู่นี้นะคะ จะให้คุณท่านเนี่ยก็ให้คุณไม่สะดวกนะคะ นี้พอวันที่เก้ามกราคมไปแล้วปรากฏว่าดาวพฤหัสบดีท่านเดินปกติแล้วถือว่าท่านให้คุณแบบมหาศาลเลยทีเดียวนะคะ เพราะว่าพฤหัสบดีท่านมาจากภพวินาศภพหนึ่งนะคะ แล้วก็มาจากภพ สุภะอีกภพหนึ่งนะ แปลว่าท่านจะได้รับ การแต่งตั้งนะคะ ให้มีหน้าที่นะคะ ตำแหน่งหน้าที่การงานที่ดีมากแบบไม่คิดฝันนะคะ แล้วก็มีดาวใหญ่นะคะ ราศีเมษเนี่ยดาวพระเสาร์ค่ะ โคจรเข้าภพกัมมะของท่านนะคะ อยู่ในภพลาภะก็แปลว่างานของท่านนะคะ ก็จะประสบความสำเร็จนะ เผลอๆคนที่รับราชการอยู่เนี่ย คำว่ากัมมะลาภะนะ ถ้าเป็นข้าราชการทหารตำรวจวิศวกรนะคะ หรือไม่ใช่วิศวกรก็จะเป็นบุคคลธรรมดาก็ได้เนาะ ท่านจะได้ถึงสองขั้นเลยนะคะ เพราะว่ากัมมะลาภะ เพราะดาวเสาร์เนี่ยเป็นงานที่หนักเหนื่อยนะ ซึ่งท่านก็ทุ่มเทอย่างมากเลย ทีนี้ดาวเสาร์ท่านก็ให้คุณเป็นอย่างยิ่งนะคะ ส่วนในเดือนมกราคมนะคะ ให้สังเกตเนาะว่าทุกเดือนนะคะ ทุกเดือนมกราคมทุกปีด้วยนะคะ ตั้งแต่วันที่ สิบหก มกราคมถึงวันที่ สิบห้า กุมภาเนี่ย ทางโหราศาสตร์เขาถือว่าราศีของท่านเป็นราศีปัสสาวะทศต้ององค์เกณฑ์ เมื่อมีดาวเข้าภพกัมมะเนี่ยท่านก็จะโชคดีนะคะ แต่ก็จะโชคดีเรื่องดาวนั่นแหละ เรื่องดาวอาทิตย์ค่ะ อาทิตย์แปลว่าเกียรติยศชื่อเสียงนะคะ ท่านมาจากคำว่าปุตตะตำแหน่งใหม่หน้าที่การงานใหม่นะคะ อะไรก็แล้วแต่เป็นเรื่องที่ดีหมดเลย เขาถือว่าเป็นองค์เกณฑ์เป็นพยานะคะ หมายถึงวิถีชีวิตก็จะกินดีอยู่ดีขึ้นด้วยเนาะ หมดเดือนมกรานี้สำหรับคนราศีเมษนะคะส่วนดาวพระมฤตยูนะคะ ที่อยู่ในภพการเงินของท่านที่ผ่านมาเนี่ยค่ะ ดาวพระมฤตยูท่านถอยหลังอยู่นะคะ เพราะนั้นดาวมฤตยูไปไปอยู่ในภพการเงินการที่เราจะไปเอาเงินเนาะ ก็ไปเอาเงินแบบไม่ถนัด เพราะว่าดาวพระมฤตยูท่านถอยหลังนะคะ แต่พอเดือนมกราสักปลายปลายเดือนไปแล้วนะคะ พระมฤตยูท่านก็จะโคจรปกติแล้ว ก็ถือว่าท่านจะไปเอาเงินก็จะได้เงินตามประสงค์นะคะซึ่งในเดือนมกราคมนี้ดาวเงินของท่านอยู่ในภพมรณะเนี่ยต้นต้นเดือนนะคะ ก็จะเป็นเดือนที่ใช้จ่ายเงินเยอะมากเลยทีเดียวนะคะ แล้วประมาณวันที่ ยี่สิบหก นะคะ หรือวันที่ประมาณวันที่ ยี่สิบ มกราคมไปแล้ว ดาวการเงินของท่านก็จะเข้าสู่ราศีธนูหรือมังกรนะคะ ท่านก็จะมีโอกาสได้เงินเยอะเลยทีเดียวนะคะ สำหรับราศีเมษนะคะก็ไม่มีดาวอะไรที่เป็นพินทุบาทแล้วถือว่า ปีใหม่เปิดเปิดดวงนะคะ เปิดดวงรับโชคไปเลยทีเดียวนะคะสำหรับลัคนาราศีเมษก็ขอแสดงความยินดีด้วยนะคะ ต่อไปเราจะมาดูราศีพฤษภนะคะว่าหลังปีใหม่ปีพศสองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ดนะคะ ดวงชะตาของท่านจะเป็นอย่างไรบ้างนะคะ ก็มาดูดาวประจำตัวของท่านเลยนะคะ ดาวพระศุกร์ค่ะในช่วงปีใหม่นี้เนาะ ดาวประจำตัวของท่านเนี่ยโคจรมาอยู่ในราศี อ่าราศีพิจิกนะคะ ตั้งแต่วันที่หนึ่งธันวาเป็นต้นไปนะคะ แล้วก็จะอยู่ตรงนี้จนถึงวันที่ยี่สิบเจ็ด นะคะ ยี่สิบหกธันวาคม แล้วก็วันที่ยี่สิบมกราคม ดาวประจำตัวของท่านก็จะเข้าสู่ในราศีมังกรนะคะ ถือว่าสุภะนั่นเองนะคะ ถือว่าให้เลยสักวันที่ยี่สิบมกราไปก่อนท่านถึงจะโชคดีนะคะ สองเดือนเนี่ยคือหลังอ่าเขาเรียกว่าก่อนปีใหม่แล้วก็หลังปีใหม่เนาะ ดาวประจำตัวของท่านโคจรได้ตำแหน่งประก็จะไม่ค่อยดีแหละ ท่านจะต้องเหนื่อยนะคะ เพราะว่าไปทำอะไรให้กับผู้อื่น แล้วพอเข้าได้ตำแหน่งที่ดีนะคะ วันที่ วันที่ ยี่สิบ มกราคมนะคะ ก็ยังไปอยู่ภพมรณะอีกกว่าท่านจะสบายอกสบายใจขึ้น ก็ต้องหลังวันที่ ยี่สิบ มกราคมไปแล้ว เขาเรียกว่าดาวประจำตัวของท่านเข้าสู่ในภพสุภะ สุภะก็แปลว่าท่านจะได้รับการช่วยเหลือในเรื่องของการเงินการงานนะคะ แม้กระทั่งถ้าคนอยู่ในวัยความรักความรักก็จะดีไปด้วยนะคะ ส่วนดาวใหญ่ค่ะ มีดาวพระเสาร์นะคะ โคจรเข้าภพกรรมะของท่านที่ลัคนาราศีพฤษภก็แปลว่าท่านต้องทำงานหนักเหนื่อยนะคะ แล้วดาวเสาร์ก็อยู่ในเรือนพระราหูด้วยเนี่ยก็แปลว่าท่านก็ต้องทำงานทั้งวันทั้งคืนนั่นแหละ แต่การที่ทำงานทั้งวันทั้งคืนเนี่ยทางโหราศาสตร์เขาถือว่าเป็นองค์เกณฑ์ของราศีปัสสวะนะคะ ก็จะได้รับความชื่นชมจากเจ้านายหรือผู้หลักผู้ใหญ่ก็เป็นได้ อันนี้เป็นเรื่องที่ดีนะคะ แล้วก็ดีต่อมานะคะ ก็เป็นดาวพระราหูค่ะ เป็นดาวเทพเจ้าแห่งโชคลาภเลยทีเดียวนะคะ พระราหูเป็นเจ้าเรือนงานค่ะ โคจรเข้าภพกรรมะของท่านเนี่ย เขาเรียกว่ากัมมะลาภะนะคะ ซึ่งปกติพระราหูท่านก็ไม่ค่อยให้คุณใครเนาะ แต่สำหรับตอนนี้ค่ะ ราศีพฤษภดาวพระราหูท่านมาลอยอยู่ในภพลาภะ ก็แปลว่าส่งผลดีกับท่านที่ลัคนาราศีพฤษภเนาะ ทำงานเยอะหน่อยนะคะ แต่ก็ให้ดูสุขภาพด้วยนะคะ เพราะว่าทำงานดึกเนี่ย เพราะราหูท่านเป็นดาวภาคกลางคืนนะคะ สุขภาพก็อาจจะไม่ไหวนะ ก็เน้นดูแลสุขภาพนะคะ อย่าโหมงานหนักก็แล้วกันนะคะ ส่วนดาวพฤหัสบดีนะคะ ที่ผ่านมานี้ ถือว่าดาวพฤหัสบดีท่านก็แอบแอบอยู่ข้างหลังเนาะก็แปลว่ามีผู้หลักผู้ใหญ่นี่แหละคอยสนับสนุนอยู่ข้างหลังแต่ปรากฏว่าอยู่ข้างหลังเนี่ยยังไม่พอนะคะยังถอยไปอีกเนี่ยก็แปลว่าให้คุณได้ไม่เต็มที่นะคะวันที่เก้ามกราคมไปแล้วนะคะสำหรับคนราศีพฤษภดาวพระพฤหัสบดีก็จะให้คุณเนาะเพราะว่าพระฤหัสบดีท่านมาจากคำว่าลาภวินาศท่านก็มีโอกาสที่จะได้โชคลาภพิเศษพิเศษหรือตำแหน่งหน้าที่การงานที่พิเศษเช่นกันเพราะว่าดาวพฤหัสบดีท่านโคจรเดินปกติแล้วนะคะส่วนพระมฤตยูเป็นดาวใหญ่มากเลยนะคะปรากฏว่าอยู่ทับตัวท่านอยู่นะคะแต่การทับตัวท่านอยู่เนี่ยก็ไม่ได้ให้โทษอะไรมากมายนะคะเพราะว่าดาวพระมฤตยูท่านถอยหลังอยู่นะคะแต่ทีนี้วันนี้พระมฤตยูก็จะเดินหน้าแล้วนะคะในเดือนมกรานี้สักสักปลายเดือนมกราไปแล้วนะคะท่านก็จะมีเรื่องเขาเรียกว่าเรื่องแปลกๆที่เกิดขึ้นนะคะชะตาชีวิตจะพลิกผันนะคะก็จะโชคดีนะคะหรือโชคร้ายมีอยู่สองอย่างนะคะก็ก็ให้สังเกตนะคะก็ให้ระวังด้วยเนาะเพราะพระมฤตยูท่านให้คุณแล้วก็ให้โทษเช่นกันซึ่งตอนนี้พระมฤตยูท่านก็ยังเสวยโจโลเลิกอยู่นะคะต่อไปเราไปดูราศีมิถุนนะคะว่าราศีมิถุนจะเป็นอย่างไรบ้างนะคะหลังปีใหม่นี้นะคะก็ไปดูดาวประจำตัวของท่านนะคะโคจรเข้ามาเล็งลัคนานะคะดาวพุธถือว่าเป็นอุดมเกณฑ์ดีมากๆเลยก็แปลว่าท่านจะคิดได้นะคะเป็นเรื่องของพันธุของท่านบริษัทของท่านนะคะจะประสบความสำเร็จเป็นอย่างดีมีการพูดถึงนะคะเป็นทางที่ดีนั่นเองเขาถือว่าเป็นอุดมเกณฑ์ก็แปลว่าพูดแล้วพูดอีกเนี่ยสำหรับคนราศีมิถุนจะมีคนกล่าวกล่าวถึงท่านในทางที่ดีนะคะเท่านั้นยังไม่พอนะคะยังมีดาวพระอังคารอีกองค์หนึ่งนะคะซึ่งพระอังคารก็มาจากเจ้าเรือนอริแล้วก็เจ้าเรือนลาภะมาหาท่าน ซึ่งความหมายดาวอังคารแปลว่ารถยนต์ก็ได้นะคะแปลว่าท่านอาจจะได้รถยนต์เพราะว่า ก่อนปีใหม่นั้นรถยนต์ของท่านอาจจะเสียนะคะพอหลังปีใหม่นี้ดาวรถยนต์ของท่านก็ได้ตำแหน่งอุดนะคะแต่ตรงนี้จะเป็นอุจจาวิราชแต่ยังไงก็ดีกว่านะคะดีกว่าเยอะกว่ามากกว่าหรือท่านที่มีแล้วก็อาจจะมีอีกก็ได้นะคะอันนี้สำหรับราศีมิถุนนะคะส่วนดาวใหญ่ให้คุณอย่างยิ่งเลยค่ะก็คือดาวพฤหัสบดีนะคะท่านโคจรมาพบลาภะมาจากภพดีทั้งสองภพเลยนะคะมาจากภพกรรมะและก็ภพคู่นะคะคู่ตรงนี้ก็จะเป็นเรื่องคู่สัญญาหรือว่ามีลูกค้ามาหาท่านมากมายนะคะซึ่งก่อนปีใหม่เนี่ยดาวมาภพดีมากเลยภพลาภะแต่ว่าดาวโชคลาภหรืองานของท่านเนี่ยก็เดินถอยหลังนะคะนับตั้งแต่วันที่เก้ามกราคมเป็นต้นไป ดาวพฤหัสบดีท่านก็จะเดินหน้านะคะทำให้ท่านที่ลัคนาราศีมิถุนคิดหวังสิ่งใดก็จะสมปรารถนาทุกอย่างเลยนะคะ เท่านั้นยังไม่พอยังมีโชคดีอีกนะคะ ก็คือดาวพระราหูค่ะ ดาวพระราหูเจ้าเรือนสุภะ โคจรมาพบกรรมะของท่านนะคะ อันนี้เขาเรียกว่างานจากต่างประเทศ ดาวราหูแปลว่าจากต่างประเทศนะคะ ก็จะมามากมายเลยนะคะ มามากมายเพราะว่าดาวพระราหูท่านจะสลับเรือนกันกับดาวพฤหัสบดีนะคะ ซึ่งดาวพระราหูสู่เรือนครูนะคะ ท่านมีความรู้เรื่องอะไรก็แปลว่าความรู้ที่เรียนมาเนี่ยสามารถนำมาใช้ได้เลยนะคะ และก็มีดาวเสาร์ค่ะ เป็นดาวยักษ์ใหญ่เช่นกันนะคะ ดาวตรีเทพองค์หนึ่ง ดาวพระเสาร์ท่านโคจรมาจากคำว่ามรณะเข้ามาสุภะ อันนี้ก็แปลว่าจะมีงานทางไกลมาจากต่างประเทศนะคะ ซึ่งเป็นงานเยอะมากเลย เพราะดาวเสาร์แปลว่าเยอะๆมากๆนะคะ ถ้าใครที่ทำเกี่ยวกับสื่อออนไลน์นะคะ ก็จะส่งผลดีเช่นกันนะคะ แล้วก็ไม่ใช่ดีธรรมดานะคะ เพราะว่าดาวพระเสาร์เนี่ยท่านเป็นดาวคู่มิตรกับดาวพระราหู ท่านโคจรเข้ามาอยู่ในเรือนมิตรของท่านนั่นเองนะคะ ส่วนดาวอีกองค์หนึ่งสำหรับราศีมิถุนนะคะ ดาวพระมฤตยูนะคะ มาอยู่ข้างหลัง อันนี้ก็ให้ระวังนิดหน่อยนะคะ เพราะว่าพระมฤตยูเป็นเป็นดาวที่เขาเรียกว่าดาวกะทันหันฉับพลันมาอยู่ข้างหลังนะคะ มาอยู่ข้างหลังตรงนี้ก็เสวยเลิกร้ายด้วย อันนี้ก็ระวังในเรื่องที่ภัยที่ไม่รู้ตัวเหตุการณ์ที่คาดไม่ถึงนะคะ หลังบ้านของท่านก็อาจจะมีเรื่องอะไรอะหลังบ้านถ้าเรามองดูหลังคานะคะ หลังคาบ้านอย่างนี้ หลังบ้านเนี่ยห้องน้ำห้องท่าที่อยู่หลังบ้านก็อาจจะมีปัญหาก็ได้นะคะ เพราะมฤตยูเขาเรียกว่าเป็นรูอย่างเงี้ยเนาะ เป็นรูก็แปลว่าระบบน้ำอาจจะรั่วไหลอย่างนี้ก็ได้นะคะ ก็ซ่อมแซมตามสภาพนะคะ ก็สำหรับราศีมิถุนก็มีส่วนมากก็จะเป็นเรื่องดีมากกว่าเรื่องเสียนะคะ ทีนี้มาดูราศีกรกฎบ้างนะคะว่า หลังปีใหม่พอศสองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ดวงชะตาของท่านจะเป็นอย่างไรบ้างนะคะ อาจารย์ผูกดวงไว้ตั้งแต่วันที่ สิบหก มกราคมนะคะ ดูดาวประจำตัวของท่านนี่เป็นดาวดวงเล็กนะคะ แต่ก็ส่งผลดีเช่นกันว่าดาวจันทร์เป็นดาวประจำตัวของท่านถ้าหากว่ามีโอกาสได้ชมนะคะ ปีใหม่นี้ก็ดาวประจำตัวของท่านได้ตำแหน่งเทวีโชคนะคะ ฉลกเฉลาผลบุญเก่าส่งให้เห็นเป็นสง่า ก็แปลว่าท่านมีโอกาสที่จะไปทำบุญนะคะ ที่วัดนะคะ แล้วก็วัดนี้ก็จะอยู่ใกล้น้ำนะคะ เช่นวัดหลวงพ่อโสธรนะคะ แล้วก็ไปกับพระราหูด้วย เขาเรียกว่าไปกับเพื่อนฝูงที่มาจากต่างประเทศก็ได้ หรือท่านจะเป็นมัคคุเทศก์พาเพื่อนไปทำบุญอย่างนี้ก็ได้นะคะ ถือว่าเป็นเรื่องดีนะคะ อันนี้ดาวเล็กๆน้อยๆนะคะ แต่ก็จะมีผลถึงจิตใจนะคะ ส่วนดาวเดือนนะคะ ในเดือนมกราคมนี้ ดาวพระอาทิตย์เป็นดาวเดือนค่ะ เป็นดาวเจ้าเรือนการเงินมาอยู่ในภพคู่ของท่าน ท่านก็จะมีลูกค้ามาหาท่านมากมายเลย ดาวอาทิตย์ได้ตำแหน่งเขาเรียกว่าจุลจักรนะคะ จุลแปลว่าเล็กๆ แต่ว่าเล็กๆเนี่ยแหละค่ะ มาบ่อยๆ มาแล้วมาอีกนะคะ จะทำให้ท่านมีชื่อเสียงโด่งดังเลยทีเดียวนะคะ ส่วนดาวเล็กดาวน้อยนะคะ ดาวอังคาร ดาวพุธเนี่ยก็ถือว่าเป็นดาวเล็กดาวน้อยเช่นกัน ก็มาโคจรอยู่ในภพอริ อันนี้เป็นเรื่องการงานของท่านนะคะ แล้วก็เป็นเรื่องของการเดินทางการคบหาสมาคมของท่าน อันนี้ให้ระวังในเรื่องของคำพูดเนาะ เพราะว่ามีดาวอังคารนะคะ กับดาวพระพุธไปอยู่ในภพอรินะคะ ดาวอังคารแปลว่ารถยนต์ ดาวพุธก็แปลว่าการมีปากเสียงนะคะ ก็อาจจะมีปากเสียงเล็กๆน้อยๆเรื่องงาน ไม่ใช่เรื่องใหญ่ แต่ถ้าเรารู้ไว้นะคะ เขาเรียกว่าพูดไปสองไพเบี้ยนิ่งเสียตำลึงทองนะคะ ก็จะมีเรื่องทะเลาะกันเนี่ยเล็กๆน้อยๆเบาขึ้นนะคะ ส่วนดาวใหญ่ค่ะ ดาวพระราราหูนะคะ ไปอยู่ในภพสุภะของท่านที่ลัคนาราศีกรกฎ ทางโหราศาสตร์เขาถือว่าให้คุณนะคะ ราศีอัมพุมีราศีนะคะ มีราหูหักอังคารภูมิมาราหูเข้าสู่สม ในเรือนที่สี่ห้าเก้าท่านว่าเป็นอุดมเกณฑ์ตามจัดบัญญัติมา อันนี้ทายว่าท่านมีโอกาสที่จะมีชื่อเสียงโด่งดัง ไปถึงภพสุภะก็แปลว่าไกลๆหรือต่างประเทศก็ได้นะคะ ก็จะกล่าวถึงท่านเนี่ยท่านมีโอกาสที่จะมีชื่อเสียงโด่งดังมาก เพราะว่าราหูคือความเป็นเจ้าพ่อเจ้าพ่อเจ้าแม่ในวงการนั่นเองนะคะ ส่วนดาวพฤหัสบดีท่านเป็นดาวพระดาวครูนะคะ อยู่ในภพกรรมะนะคะ บัญชาการอยู่ในภพที่สิบ เป็นกรรมดีของท่านนะคะ ส่งผลดีกับท่านแบบมหาศาลเลยทีเดียวนะคะ ดาวพฤหัสบดีท่านมาจากคำว่าสุภะแล้วก็อริ แปลว่าทำงานเหนื่อยนะคะ แต่ได้รับการสรรเสริญเยินยอนะคะ ถือว่าดาวพฤหัสบดีเนี่ยท่านมีคุณภาพเป็นราชาโชคเลยทีเดียวนะคะ เป็นบุญเก่านะคะ โดยเฉพาะท่านที่เป็นครูบาอาจารย์ ท่านจะมีลูกศิษย์ลูกหามาหาท่านเยอะแยะนะคะ แล้วก็งานก็จะส่งผลดีด้วยนะคะ ถ้าเป็นข้าราชการนี่เขาถือว่าราชาโชคนะคะ ดับเบิลเลยทีเดียวนะคะ เงินเดือน ส่วนดาวพระมฤตยูที่อยู่ในภพลาภะเนี่ยเขาถือว่าก็โชคดีอีกเหมือนกันเนาะ เพราะพระมฤตยูแปลว่าท่านจะได้ลาภแบบฟุกฟุกนะคะ ฟุกดี แต่ดาวฟุกดีนี่จะต้องอยู่ที่ราศีพฤษภเนาะ ท่านจะต้องเดินทางไปภาคเหนือ แล้วท่านก็จะโชคดีมากนะคะ เพราะว่าดาวพระมฤตยูท่านเล็งดาวศุกร์นะคะ ดาวศุกร์เนี่ยถือว่าดาวศุกร์เป็นดาวผี ดาวเจ้าพ่อเจ้าแม่ต่างๆนะคะ ท่านไปไหว้แล้วก็ถือว่าเจ้าพ่อเจ้าแม่ต่างๆ ก็จะบันดาลโชคลาภให้กับท่านที่ลัคนาราศีมิถุนนะคะ ซึ่งที่อ่านมาหรือว่าอ่านให้ฟังนะคะ อาจารย์ยังไม่เจอกับความร้ายเลย ซึ่งก็จะมีความร้ายอยู่นิดเดียวเท่านั้นนะคะ ก็คือเรื่องดาวเสาร์ที่โคจรเข้าสู่ภพมรณะนะคะ อันนี้ก็อาจจะมีเรื่องของคำว่าดาวเสาร์แปลว่าผู้เฒ่าผู้แก่นะคะ อาจจะมีการพลัดตกหกล้มนะคะ พลัดตกหกล้มบันไดนะคะ ก็ต้องระวังหน่อยนึง ก็บันไดก็มีไฟนะคะ อย่าปล่อยให้มืดนะคะ ก็จะทำให้บรรเทาเบาบางได้นะคะ ก็วันนี้อาจารย์ธัญมนก็ต้องขอขอบคุณท่านผู้ชมที่อยู่ทางบ้านนะคะ ที่ติดตามรายการคุยเฟื่องเรื่องโหรานะคะ ช่องมูลนิธิสมาคมโหราศาสตร์นานาชาติโครงการป้อมปราบศัตรูพ่าย เดี๋ยวคราวต่อไปอาจารย์ก็จะนำสาระดีๆนะคะ คำทำนายแต่ละราศีมาเล่าให้ฟังอีกนะคะ สำหรับวันนี้ก็สวัสดีนะคะ